พ่อบ้านจักรพรรดิปีศาจตอนที่ 445 การวางค่ายกลนั้นจำเป็นจะต้องใช้ศิลาวิญญาณ และเหนือกว่าค่ายกลขั้นที่ 12 ยังมีค่ายกลศักดิ์สิทธิ์อีก 6 อัน พวกมันจำเป็นที่จะต้องใช้ศิลาวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น แต่ว่าเหมืองศิลาวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นั้นมีอยู่เพียงแค่ในแดนศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น และก็ยังอยู่ในมือของตระกูลต่างๆที่อยู่ที่นั่นด้วย และยังไม่ต้องพูดถึงว่ามันมีจำนวนไม่มากด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า นี่คือของขวัญที่ข้าเพิ่งบอกเจ้าไปยังไงล่ะ อะไรกัน เจ้าคิดว่าข้าจะมอบให้เพียงปีกของอสูรวิญญาณเท่านั้นหรอ ด้วยวิทยายุทธและก็ค่ายกลต่างๆที่มีอยู่มากมายของเจ้าแก่แห่งความสงบเยือกเย็นทั้งเก้าแล้ว ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเจ้าได้เผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดที่เจ้าไม่สามารถจัดการได้ขึ้นมา ด้วยความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆเหล่านี้จากข้าจะช่วยให้เจ้าสามารถเอาตัวรอดจากพวกมันได้ เจ้าก็แค่ทำสิ่งที่ข้าขออย่างเต็มที่ นั่นคือทั้งหมดที่ข้าต้องการ <laughs> สมกับที่เป็นหัวหน้าของอสูรศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ไม่ว่าเขาจะทำอะไร เขาก็ทำอย่างสมศักดิ์ศรี นอกเหนือจากสมบัติวิญญาณระดับปฐพี วัตถุดิบปรุงยาที่หายาก และมันยังมีศิลาวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ถึง 10,000 ล้านอันแน่ นี่เขาเรียกว่าการมอบรางวัลให้ ในการที่เราต้องการใช้ประโยชน์จากใครสักคน ข้าได้มอบสมบัติมากมายให้กับเจ้า เพราะงั้นเจ้าควรจะทำในส่วนของเจ้าอย่างเต็มที่ ท่านผู้อาวุโส ข้าจะทำอย่างเต็มที่อย่างสุดความสามารถ ข้าจะออกค้นหาพื้นที่อันตรายพื้นที่อื่นๆ แล้วก็ช่วยเหล่าผู้อาวุโสเหล่านั้นจากการถูกกักขังชั่วนิรันดร์ ดีมาก ถ้าไม่มีอะไรแล้ว เจ้าก็เริ่มได้เลย ส่วนซานจือน้อยจะอยู่กับข้า โดยที่ข้าจะทุ่มเทความรู้ความสามารถทั้งหมดที่ข้ามีในการอบรมสั่งสอนเขา เขาได้ใช้ชีวิตที่โลกภายนอกถึง 300 ปี โดยไร้ซึ่งผู้ให้คำแนะนำ ทำให้เขาไม่สามารถใช้พลังภายในที่มีอยู่แล้วของเหล่าอสูรศักดิ์สิทธิ์ได้เลย ช่างน่าเสียดาย ข้าไปละ ข้าอยากจะไปส่งท่านพ่อหน่อยได้ไหม เย่ท่านพ่อ ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า ใครจะไปคิดกันล่ะ ว่าข้าจะได้ประสบพบเจอกับผู้สืบทอดของนกอัศนี ถึงแม้ว่ามันจะยังเป็นเด็กที่ตัวเล็กๆ แล้วก็บอบบางอยู่ แต่ว่ามันก็มีความสามารถมากพอที่จะกลายเป็นอสูรศักดิ์สิทธิ์ได้ ตอนนี้ข้ามาคิดคิดดูแล้ว การที่เหล่าอสูรศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าจะกลับมารวมตัวกันอีก มันอาจจะอีกไม่นานแล้วก็ได้ และเมื่อเวลานั้นมาถึง <laughs> จักรพรรดิสวรรค์ มันจะได้เวลาที่พวกเราสะสางหนี้ที่ติดค้างกันอยู่ <laughs> มาสิซานจือน้อย ขอข้ากอดเจ้าอีกสักที ซานจือน้อย เจ้าแค่ฟังอย่างเดียวไม่ต้องพูดอะไรนะ อะฮะ เจ้าอย่าเชื่อทุกอย่างที่คุณเผิงบอกเจ้านะ เจ้าจำเป็นที่จะต้องระวังตัวเอาไว้ ในฐานะที่เขาเป็นหัวหน้าของอสูรศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าและเจ้าเองก็เป็นลูกชายของหนึ่งในนั้น การที่เจ้าได้ฝึกฝนอยู่ข้างกายเขานั้น จะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเจ้า แต่ว่าเขายังมีเจตนาอื่นแอบแฝงอยู่ เมื่อตะกี้นี้เขาจ้องจับผิดแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆแทนที่เขาควรจะมองภาพรวมใหญ่มากกว่า มันไม่มีสักครั้งเลยที่เขาจะพูดถึงความขัดแย้งระหว่างเขากับจักรพรรดิแห่งสวงสวรรค์ แค่นี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้น เจ้าจะต้องระวังตัวให้มากๆนะ ถ้าเจ้าอยู่กับเขาตอนนี้ เจ้าจะยังคงปลอดภัยอยู่ เพราะว่าเขาต้องการให้ข้าทำอะไรบางอย่างให้กับเขา และถึงแม้ว่าเขาจะมีเจตนาที่ไม่ดี ยังไงแล้วเขาก็จะไม่ลงมือเร็วๆนี้หรอก จากที่ข้าได้พูดคุยกับเขามันทำให้ข้ารู้ว่าเขายังมีจุดอ่อนที่ร้ายแรงอยู่ นั่นก็คือเขาไม่สามารถออกไปจากเขตหุบเขารวมอสูรได้ เขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับกิเลนทะยานฟ้าเมื่อ 300 ปีที่แล้ว แต่แล้วเขากลับไม่ออกไปจากหุบเขานี่แล้วก็ไปตามหาเจ้า อีกอย่างหนึ่งพวกเราเองก็ได้ก้าวข้ามผ่านดินแดนที่อันตรายมาแล้ว ที่นั่นเป็นที่ที่อันตรายมาก แต่พวกเราก็ก้าวข้ามผ่านมันมาได้เพราะโชคช่วยเท่านั้น ในขณะที่คุณเผิงมีพลังมากพอในการทำลายดินแดนพวกนั้น และก็สามารถช่วยสหายของเขาออกมาได้ แต่ทำไมผ่านมาตั้งหลายปีแล้วเขากลับไม่ลงมือทำอะไรเลยล่ะ มันก็แสดงให้เห็นว่าเขาสามารถหลบซ่อนตัวอยู่ได้ภายในหุบเขารวมอสูรเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเขาก้าวเท้าออกไปจากที่นี่แม้แต่นิดเดียวแล้วก็ มันจะต้องเกิดหายนะร้ายแรงกับเขาเป็นแน่ ถ้าเกิดว่าเจ้ารู้สึกว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากล ไม่ว่าจะอะไรก็ตามซานจือน้อย จะต้องรีบวิ่งหนีออกมาจากเขตหุบเขารวมอสูรให้เร็วที่สุดเท่าที่เจ้าจะทำได้นะ หืมคุยอะไรกันอยู่นะ
ท่านพ่อ ท่านนี่เยี่ยมไปเลย งั้นข้าจะระมัดระวังตัวให้มากๆ
นายน้อย พวกเราจะต้องกลับไปแล้วนะ
<laughs> นายน้อยอย่างนั้นเหรอ ก่อนหน้านี้ข้าก็คิดอยู่ว่ามันแปลกๆ แต่ว่าตอนนี้เจ้ากลับเป็นนายน้อยจริงๆ นายน้อยกิเลนยังไงล่ะ ท่านพ่อ ข้าเป็นนายน้อยแห่งหุบเขารวมอสูร เพราะงั้นแล้วท่านก็ถือว่าเป็นเจ้านายของมัน <laughs> ถ้าเกิดว่ามีใครหาเรื่องท่านแล้วล่ะก็ ท่านก็แค่บอกข้ามา แล้วข้าจะไปจัดการพวกเขาเอง <laughs> ดีเลย งั้นตอนนี้เจ้ากลับไปได้แล้ว ท่านพ่อ ต่อให้ท่านจะไม่โดนใครรังแกหรือว่าโดนหาเรื่องก็ตาม ท่านต้องมาหาข้าแล้วก็มาเยี่ยมข้าบ่อยๆนะ ซานจือน้อย ระวังตัวด้วยนะ 3 เดือนต่อมา พี่ชายโจ ข้าคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่านซะแล้ว หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างท่านกับองค์จักรพรรดิที่ท่านต่างต้องโดนทุกฝ่ายไล่ล่า ในตอนที่ข้ามาพบกับพี่สาวชวงเอ๋อเท่านั้นทำให้ข้ารู้ว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของแผนการของท่าน มันเลยทำให้ข้ากลับมาหายใจได้เต็มปอดอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ท่านผู้อาวุโสหลี่ ท่านทำตามที่ข้าบอกเรียบร้อยแล้วหรือยัง
อ๋อพ่อบ้านโจ ตอนแรกๆเราก็พยายามอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะให้ได้วัสดุ วัตถุดิบต่างๆ แล้วก็ศิลาวิญญาณตามที่ท่านบอก แต่ว่าพวกเราเพิ่งเป็นตระกูลใหญ่ตระกูลใหม่เท่านั้น และเหมืองศิลาวิญญาณที่มีอยู่ในอาณาเขตของพวกเราก็มีแค่น้อยนิด ตั้งแต่ที่ท่านกลายเป็นคนที่ถูกหมายหัวอันดับหนึ่งในทั้งอาณาจักร พวกตระกูลต่างๆ ก็ทำเป็นห่างเหินจากพวกเรา และไม่ต้องการมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องในครั้งนี้ เพราะงั้นพวกเราจึงทำได้แค่เพียง ขุดหลุมหลบภัยขนาดใหญ่เป็นระยะทาง 1,000 ไมล์ตามที่ท่านบอก
ดีมาก ตราบใดที่หลุมหลบภัยนั้นพร้อมเรียบร้อยแล้ว ทุกๆอย่างก็ไม่มีปัญหาหรอก เพราะว่าส่วนที่เหลือข้าได้เอามันมาแล้ว
โอ้โห
ว้าว พี่ใหญ่โจสุดยอดเลย ตอนนี้พวกเจ้าก็ทำตามแผนของข้าก่อนหน้านี้ได้แล้ว แล้วก็เอาของพวกนี้ไปใช้งานซะ หลังจากนั้น ดินแดนแห่งนี้จะตกเป็นของพวกเราในไม่ช้า โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ